นาทีที่สามอุ้ยหนูหลอกเครื่องเพลงหนึ่งตัวสั่น
แล้วทิ้งพี่เขาวันนี้ครับ
ฮะ
อร่อยมากครับ
ปูอร่อยจริงๆครับ
ผมไม่นะ บอบอกผมให้เถอะครับ ผมผม เดี๋ยวแล้ว แม่แม่
อีตนอันเมียจะไปขายของไม่ได้ขายมื่อนี้คน
เอามาห้าร้อยไม่เอาเหรอ
ห้าสิบ
เอาห้าสิบก็ได้พี่มาห้าสิบ
เป็นนักศึกษาแล้วคะ
หมดคืนเลยพี่ห้าสิบ
ห้าสิบไม่สั่งเอาแบบเซ็กหมูเลยค่ะ ขึ้นมา เอาขึ้นสองเลยค่ะ ขึ้นขึ้นสองนะคะ ไง
ผมเรื่องถอดเชียวแล้วหนูเขาอยากไปถอดเชียว บอยู่ตรงนี้เหรอไม่เงี้ยกับบอยู่ ลงมาผีเบิด
ไม่เคยรู้ไม่
นอนก่อนเลยใช่ไหม
ไม่เคย
เรากำลังเมืองเพิ่นก็จะขึ้นหนาใส่แล้วมา
เดี๋ยวไปส่งอีหลายุกิก่อนนะคะ
เฮ็ดเป็นสิครับ เขาหมดมันเนาะ
ข้าวโพดแล้วจ้ะ
รอยจุ้งมุ้ยยังก็ยังก็วางไหนก็ ว่าท่านใด number one